สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เนาะลูกล่าเมืองบนก็พาเพื่อนๆมาแกะกล่องนะคะ แกะรีวิวสินค้าของ Lazada นะคะ เก้าเดือนเก้า โปรโมชั่นลดราคานะคะ ลูกล่าเมืองบนสั่งเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอน ตก อืม อยู่ที่ หกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทต่อตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายหมีภูนะคะ เป็นลายที่ลูกล่าเมืองบนชอบนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็สั่งมาสามตัวนะคะ สั่งมาสามตัวในราคาทั้งหมดก็ หืม โอ้ย สั่ง สั่งไซส์ สั่งไซส์ M มานะคะ แต่ว่าได้ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ อันนี้ หนึ่งตัวนะคะ เป็นลายน้องวัวนะคะ น้องวัวอีก หนึ่งตัวเป็นสีฟ้านะคะ ชมพูฟ้านะคะ แล้วก็หมีภู สีเหลืองนะคะ ก็ลายน่ารักน่ารักนะคะ ลายน่ารักน่ารัก เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ สำหรับลายหมีภูนะคะ เพราะว่าลูกล่าเมืองบนเป็นคนชอบ เสื้อหมีภูนะคะ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับหมีภูนะคะ เป็นคนที่ชอบเนาะ สินค้านะคะ สินค้าเป็น one size นะคะ ตัวละห้าสิบกว่าบาทนะคะ รวมค่าส่งก็ประมาณ ตัวละหกสิบ หกสิบกว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่ว่าลูกลามุงบนไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นของ เก้าเดือนเก้า เขามีเซลล์เฉพาะ one size นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไซส์อะไรมาเนาะ ก็คิดว่าชุดนอนนะคะ ก็คงจะเป็น ไซส์ปกตินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแต่ละตัวเนาะจะ เป็นยังไงตัวใหญ่ไหมหรือว่าใส่พอดีนะคะ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกคือลายหมีภูนะคะ ลายหมีภูน่ารัก ชื่อ <laughs> ชอบนะคะ เป็นลูกล่ามังบุญเป็นคนชอบเอ่อ หมีภูนะคะหมีภูเนาะก็ชอบนะคะลายนี้เนาะเนื้อผ้าก็ไม่ได้หนาจนเกินไป ไม่ได้บางจนเกินไปนะคะ ก็ราคาห้าสิบ ห้าสิบหกบาทนะคะ ตัวนี้ก็คือสวยมากนะคะ ชอบนะคะ อันนี้ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองเนาะ ก็ลายมีผู้เหมือนเดิมนะคะ เป็นสีเหลือง น่ารักนะคะ น่ารักดี เหลืองเป็นเหลืองอม เหลืองอมส้มหน่อยๆนะคะ ก็จะไม่เหลืองอ๋อยจนเกินไปเนาะ ก็คือ พอดีนะคะ พอดี เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเนาะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็สวยค่ะ อันนี้นะคะ เป็นตัวที่สามนะคะ ตัว สีฟ้านะคะ ลาย น้องวัวนะคะ รามบนชอบสีชมพูสีฟ้านะคะ สีฟ้านี่เป็นสีประจำวันเกิดนะคะ เพราะว่า รามบนเกิดวันศุกร์นะคะ ชึ้งชึ้ง ก็น่ารักดีนะคะ น่ารักดีเนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มสำหรับโปรโมชั่น เก้า เดือนเก้านะคะ ราคาก็ถือว่า สบายกระเป๋านะคะ ก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะคะ ส่วนเนื้อผ้าก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นผ้า เป็นผ้ามันนะคะ เป็นผ้ามัน ซึ่งไม่หนาไม่บาง ไม่บางจนเกินไปนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปก็ใส่นอนได้สบายๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานหมู่บนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย